ครับ สวัสดีครับทุกคน อันนี้คุณครู ลองทดสอบระบบ นะครับ ก็คือ ใช้ iPad แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะ พอดีเห็น เกิดไอเดียขึ้นมาก็เลยเดี๋ยวลองทำดู แล้วก็จะ พยายาม เอาเนื้อหาที่เราเรียนหรือว่าเพิ่มเติมจากเนี้ยจากที่เราจะเรียนอ่ะ เอาใส่เข้าไปให้แล้วก็จะพยายาม อัพให้เราดูตลอดนะ อันนี้เป็นครั้งแรกอาจจะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงหรือว่ากล้องไม่ชัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาดูเรื่องของการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเดี๋ยวคุณครูขอเขียนก่อน การแยกตัวประกอบ สิ่งที่ มันยังไม่ไป สิ่งที่จะให้เรารู้จักเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะ เอา3ลักษณะก่อน นะครับ ส่วนลักษณะที่3เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ ซึ่งมาดูแบบแรกกันนะครับ แบบแรกครับเป็นแบบที่ เป็น บวกบวก ซึ่งสมการบวกบวกนะครับ x กำลัง2บวก 11x บวก28ยกตัวอย่างนะ เจอสัญลักษณ์บวกบวกหมดเลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตอบ บวกบวกไปเลย อันนี้คือเราจะยกตัวอย่างในกรณีที่ข้างหน้าเป็นแค่ x กำลังสองก่อนนะ จะยังไม่เป็นเลขอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นข้างหน้าเราก็จะใส่เป็นอะไรเลย ใส่เป็น x กับ x เลยถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยไปดูว่าเฮ้ย28อ่ะคืออะไรคูณกัน อะไรคูณกันได้28บ้าง ซึ่งถ้าสมมุติเราคิดมันก็จะมีอะไรบ้างครับ มันก็จะมี7 4 28ใช่ไหม มี2คูณ14แล้วก็1กับ28ให้เราไปดูตัวนี้ครับดูพจน์ตรงกลาง มันต้องรวมกันได้11ซึ่งมีอยู่ค่าเดียวคือ7 4 28เราก็จะใช้เป็น7 4 28นะครับ ก็ใส่ไปเลยใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับ7 4เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้าเจอบวกบวกให้ใส่บวกบวกไปเลยนะลองสุ่มๆดู เอาเป็นข้อที่11แล้วกันนะครับข้อที่11สุ่มๆมา เจอบวกบวกปั๊บ ใส่ซองวงเล็บก่อนเลย ใส่ซองวงเล็บปุ๊บ เขียน บวกบวกรอเลยนะครับ ไปวิเคราะห์ดูข้างหน้าข้อที่ 11 มันเป็น x กำลังสองเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น x x ได้เลยนะครับ ส่วน 32 แล้วก็ไปดูว่าเอ้ยอะไรคูณกันได้ 32 บ้าง มีไม่กี่ตัวครับ 32 คูณ 1 2 คูณ 16 8 4 3 2 เนี่ยเราจะใช้ 8 4 3 2 8 4 32 แล้วมันบวกกันได้ 12 พอดี ก็จะเขียนเป็น 8 กับ 4 ไปเลย อันนี้ก็คือลักษณะแบบแรกนะครับ ก็คือบวกบวกตอบบวกบวกจบ ต่อไป มาดู ลักษณะที่2นะครับ ที่จะพูดถึง นั่นก็คือ ลบบวก ลบแล้วก็บวกนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ ให้เราใส่ลบลบทันทีนะครับ ถ้าเจอลบบวกให้ใส่ลบลบทันที เขียนวงเล็บ2ตัวปั๊บใส่ลบลบก่อนเลย เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน ลบลบ แบบนี้ทันที นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปดูเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็เขียน x ลงไปก่อนใช่ไหมเพราะเป็น x กำลังสองธรรมดา นะครับว่าอะไร ได้54บ้าง ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆเลขตัวนี้ ก็คืออะไรครับ 9 6 54แล้วก็มาดูว่าเฮ้ย ต้องใส่เลข9กับ เลข6เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเป็นลบหมดเลย จำไว้นะครับ วิธีการเช็คก็ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลครับ อันนี้ได้ลบ 9x อันนี้ได้ลบ 6x ครับ ยังไงก็รวมกันเป็น ลบ 15x เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ถ้าเจอลบบวกให้ใส่ลบๆเลย ไม่ต้องมาเช็คยากให้เสียเวลา นะครับ ตามนี้ลองสุ่มๆดูเห็นไหมเจอ เอาข้อ 11 เหมือนเดิมแล้วกัน 21 ครับ ก็7 4 28งั้นเอาข้อใหม่ เอาข้อ 15 x กำลังสองลบ 14x บวก 45 แล้วก็ใส่วงเล็บไว้ นะครับ แล้วก็เจอลบบวกใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็น บวก เขียน x ไป x x ลบบวกใส่ลบลบครับ45คืออะไรบ้างครับ45เนี่ยจะมีอยู่2ตัว3ตัวก็9 5 45ใช่ไหม15 3 45แล้วก็45คูณ1ซึ่งข้อนี้ต้องใช้95ครับเพราะมันรวมกันได้14พอดี9บวก5ได้14ก็เขียน9กับ5ไป ฝั่งในก่อนฝั่งในหลังก็ได้ครับเพราะว่าเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกันหมด นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขเป็น รูปแบบที่2ใช่ไหมครับลบบวกให้ตอบลบๆนะ อันต่อไป มา ไม่รู้ว่าหน้าจอมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อันต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอในเงื่อนไขที่3เงื่อนไขที่3จะเจออยู่2แบบ เงื่อนไขที่3ขอทำเป็น2กรณีนะครับ กรณีที่1คือเป็นบวก กรณีที่2คือเป็นลบ นะกัน แต่คิดคล้ายๆกันนะ อ่ะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นบวกลบนะครับ แต่ข้างหลังมันจะเป็น ข้างหน้าเป็นลบหรือเป็นบวกก็ได้ แต่ข้างหลัง มันจะต้อง เป็นลบอย่างเดียวนะครับ เป็นลบอย่างเดียวเห็นไหม เป็นลบทุกข้อเลย นะครับ เหมือน iPad เวลาเขียนแล้วส่งเข้าจอมันจะช้ากว่าที่ครูพูด ข้อที่1ครับ 18ครับ เราก็ไปดูว่าเฮ้ย อะไรคูณกันได้18บ้าง ในที่นี้คุณครูจะนึกถึงผลต่างนะ ระยะห่างมันต้องห่างกัน3เพราะว่าอันนี้เป็นเลข3ถูกไหมครับ จะให้มันห่างกัน3มีอะไรบ้าง1กับ18เนี่ยระยะห่างมันคือ17เราไม่เอา9กับ2ระยะห่างมันคือ7ใช่ไหมครับ เราไม่เอา6กับ3นี่ครับ เราจะเอาตัวนี้เพราะว่าระยะห่างมันคือ3ระยะห่างมันคือ3ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเขียนไปเลยว่าวงเล็บ อย่างนี้ วิธีการเลือกทำไมถึงเอา6กับ3นะครับ ย้ำนะว่ามันต้องเป็นระยะห่างนะครับ ซึ่งระยะห่างมันคือตรงกลาง พอดี ก็เขียน x x ไป แล้วก็เขียน3กับ6ไป อ่ะ ให้มาดูเครื่องหมาย เลข6กับเลข3คือ2ตัวที่เรามาเขียน ตัวไหนมีค่ามากกว่าครับ เลข6มีค่ามากกว่าสูงกว่าใช่ไหมครับ ให้เราไปดูเครื่องหมายครับว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไร ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นให้เราใส่ลบตัวที่ มากที่สุดก็คือเลข6เลย ใส่ลบลงไป อีกตัวหนึ่งต้องเป็นบวก นะครับ ก็ใส่บวกลงไป แค่นี้ อ่ะ ลองดูข้อที่2สิ ข้อที่2เนี่ย28ใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูว่าตัวอะไรคูณกันได้28บ้าง ซึ่ง มันก็จะมีอยู่1กับ28 2กับ14 7กับ4ซึ่งข้อนี้ผลต่างมันคือ3มันคือเลข3ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้7 4 28เราจะเขียนเลข7กับเลข4ลงไปนะครับ ก็เขียน x ลงไปเหมือนเดิม แบบนี้เลย แล้วก็เขียนเลข 7 กับเลข 4 ลงไปเลยครับ ตรงไหนก็ได้ เหมือนเดิมครับ เลข 7 มันมีค่ามากกว่าเลข 4 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแคร์เลข 7 เป็นหลักนะครับ แล้วไปดูว่าข้างหน้าตรงนี้มันเป็นเลขอะไรมันเป็นเครื่องหมายอะไร ซึ่งมันเป็นเครื่องหมายบวก เราจะเขียนบวกตรงเลข 7 ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งจะต้องเขียนเครื่องหมาย ลบครับ เสร็จเรียบร้อย มีแค่นี้ อันนี้คือ เงื่อนไขรูปแบบที่ 3 จะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ ก็คือให้ดู ผลต่างของมัน แล้วก็ไปดูว่าตัวไหนสูงสุด เช่นอย่างข้อ 1อ่ะเลข 6 มีค่ามากกว่าเลข 3 ถูกไหม แล้วก็แคร์ 6 เป็นหลัก แต่ข้างหน้ามันติดลบครับ เราก็เลยเขียนลบลงเลข 6 แค่นั้น อย่างเช่นข้อที่ 2 7 4 28 เรารู้ผลต่างคือ 3 เรารู้ แล้วเลข 7 มีค่ามากกว่าเลข 4 ถูกไหมครับ แล้วก็ แคร์เลข 7 ปั๊บข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็เลยใส่บวกให้ตรงเลข 7 แค่นั้น นะครับ เดี๋ยวลองสุ่มๆดูแล้วกัน เอาข้อที่ 18เอาข้อที่ 14 แล้วกัน มาดูข้อที่ 14 56 ครับ 56 คืออะไร อะไรคูณกันได้ 56 บ้าง ซึ่งในสูตรคูณก็จะมี ที่เราเห็นชัดๆที่เห็นบ่อยๆก็เป็น 8 7 56 ใช่ไหม แล้ว 8 7 มันห่างกัน 1 พอดี หน้า x ตรงนี้ครับเป็นเลข 1 แต่เขาไม่เขียนไว้ใช่ไหมครับให้เราระลึกไว้นะว่ารู้ว่ามันคือเลข 1 นะครับ เราก็ได้ใช้ 8 7 56 แล้วก็ระยะห่าง 1 พอดีนะครับ แล้วก็เขียนเลย ทำเป็นวงเล็บออกมา เขียน x x ลงไป แล้วก็เขียน 7 กับ 8 ลงไป แล้วก็มาดูเครื่องหมาย ซึ่งเรารู้ว่า 8 กับ 7 เนี่ยเลข 8 มันมีค่ามากกว่าใช่ไหมครับ เลข 8 เนี่ยอันนี้เราเป็น 8 กับ 7 เนาะ เลข 8 มีค่ามากกว่าเลข 7 แล้วแต่มันติดลบเห็นไหมครับ ข้างหน้ามันติดลบ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ลบตรงเลข 8 แค่นี้เลยครับ แสดงว่าเลข 7 ต้องใส่เครื่องหมาย บวก มันจะตรงข้ามกัน นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 รูปแบบ ให้เราจำนะ ส่วน ที่เป็น ในเรื่องของ ที่มันมี เลขข้างหน้านะครับ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปคุณครูจะ อธิบายอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะต้อง มองแค่รูปแบบเฉยๆไม่ได้แล้วเราต้องคำนวณนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีหลายตัวเลือกให้เราดู นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็หลักๆก็คือมาสอนเราแล้วก็ ทดสอบระบบไปในตัวนะ ถ้าสมมติมัน work ก็จะพยายามอัพ วิดีโอให้เราดูบ่อยๆนะครับ โอเค เจอกันครับผม